ามเขาให้ข้าทีเถิด
แล้วท่านคือใครเหรอ
ข้า คือพราหมณ์ที่ชื่อสุภัททะ
พุทธะ ทำไมท่านเลือกเมืองกุสินารา ทำไมท่านถึงไม่เลือกที่อื่นล่ะ
อานนท์ เรายังมีงานอยู่ เรายังต้องบวชพระ รูปสุดท้ายอยู่ อานนท์ เจ้าจงเรียกสุภัททะมาตรงนี้ เราจะคุยกับเขา
พระเป็นเจ้า ข้านั้นชื่นชม ความรู้ของท่านเสมอ แต่ว่า ข้าเพิ่งโชคดีที่ได้พบกับท่านวันนี้
เจ้ามีคำถามอะไรสุภัททะ
พระเป็นเจ้า ข้าเคยได้ยินเรื่องของกูรูทางจิตวิญญาณอย่างปุรณากัสสปะมหากาลีโคสลาอาชิตเกสัมเพนสัญชัยวีลาธิปุตรานิขันธานาคปุตตะ พวกเขาเหล่านั้นได้ตรัสรู้สัมโพธิญาณเหมือนท่านหรือเปล่า
เรื่องของกูรูเหล่านั้น ในตอนนี้ มันยัง ไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกสุภัททะ เรื่องสำคัญคือเรา สามารถชี้ทางไปสู่หลักธรรม ซึ่งทำให้เจ้าได้สัมโพธิญาณได้ เห็นความคงอยู่ในสิ่งที่พินาศได้ เห็นความสุข ในความทุกข์ได้ เห็นมนุษย์ในอมนุษย์ได้ เห็นความงามในความเกลียดชังได้ ความไม่รู้ ทำลายมนุษย์ จนแตกละเอียดเป็นผุยผงได้ แต่เมื่อเราตระหนักว่ามายาภาพเหล่านั้นจอมปลอม มันก็จะหยุด ความกังวลและความทุกข์ได้ จากนั้นความรัก และการยอมรับในตัวเองก็จะตื่นขึ้น มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน หากว่าเจ้า ไม่ใช่พุทธะ เจ้าจะไม่พบความน่าสนใจของศาสนาพุทธ และหากเจ้า สนใจในศาสนาพุทธ เจ้าก็คือพุทธะเช่นกัน
พระองค์ ท่านจะบวชให้ข้าได้ไหม
อนุรุทธะ พาสุภัททะไปเตรียมบวชเป็นภิกษุที
ตอนนี้เหรอท่าน
สุภัททะ จะบวชเป็นภิกษุเดี๋ยวนี้แล้ว เขาจะเป็นภิกษุรูปสุดท้ายของเรา สุภัททะ ความสามารถในการรู้ตื่น คือพุทธะ จงปลุกพุทธะในสำนึกของเจ้า
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
เส้นทางที่ผู้รู้ตื่น เดินตามไปนั้น คือพระธรรม
ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ความตั้งใจจริงของเจ้า การตั้งสติของเจ้า การรวบรวมสมาธิ คือพระสงฆ์
สังฆังสรณัง คัจฉามิ
ภิกษุทั้งหลาย หากว่าพวกท่านมีข้อสงสัย หรือมีความสับสน ในหลักธรรมของเรา จงถามเรามาเลยตอนนี้ จงอย่าพลาดโอกาสนี้ ภิกษุทั้งหลาย หากมีข้อสงสัยบนเส้นทางของเรา จงพูดออกมาได้
น่าอัศจรรย์นักตถาคต ท่านพูดซ้ำไปมาตั้งหลายครั้ง แต่ไม่มีใครถามอะไรเลย ข้าเชื่อใจเหล่าภิกษุทั้งหลาย ข้าเชื่อใจในความเป็นสงฆ์ ข้ารู้ว่าพวกเขาเข้าใจในหลักธรรมของท่าน ไม่มีใครสงสัยเส้นทางที่ท่านแสดงเพื่อไปสู่ ความจริงอันนิรันดร์เลย ทุกคนจะต้องถึงนิพพานหากเดินทางนี้
อานนท์ เจ้ากำลังพูดถึงศรัทธาของเจ้าเองอยู่ แต่เราใช้ชีวิตของเรา อยู่กับศาสนา เรารู้ว่า ภิกษุที่นี่มีศรัทธาล้นเหลือ กับสามสูตรที่เราให้ไว้ ภิกษุรูปใด แม้ฝึกฝนในหลักธรรมน้อยที่สุด ก็มีโอกาสเข้าสู่นิพพานได้